ศาสนาเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างนี้แน่นอนนะคะ
แป้งโดขึ้นดีมากเลยโอ้โห
อันนี้เป็นปฏิเสธออกมาจากทางวัดละเราก็ยังไม่รู้ว่าต้นเรื่องอะ
กดดูนะคะ
Facebook ท่านไหน จะได้ตามสืบตามเจอกันนะว่าเอ๊ะคนที่ไปปล่อยเรื่องแบบนั้นเป็นใคร
ครับผมวัดเซนจะชื่อเสียงนะ
ค่ะ
วัดก็บอกแล้วนะครับไม่มีนะเราพักกันก่อนครับคุยข่าวเย็นช่อง 8 ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดช่วงหน้านะครับ ไปดูกันถ่ายภาพเห็นบอกว่าเป็นจานบิน UFO พิสูจน์พร้อมกันช่วงหน้าครับ
วันนี้ทำขนมปังนะคะ หน้าไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกนะคะ แล้วก็มานวดอีกครั้งหนึ่งนะคะ นวดอีกครั้งหนึ่ง
990 บาทโทร 178
ดอกเบี้ย 0%รับประกันคุณภาพรถสูงสุด 5 ปี ถึง
เสร็จแล้วก็มาตัดแบ่งนะคะ ปั้นเป็นรูปกลมๆค่ะ ตัดแบ่งกันนะคะได้6ก้อนนะคะ เท่าๆกัน เดี๋ยวเราก็ ฝนก็จะนำมาคลึงนะคะ ให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ ทิ้งไว้ก่อนนะคะ สัก 15 นาทีค่ะ พอครบเวลานะคะ เวลาของที่เรา จะทำไส้กรอกมาวางนะคะ แล้วก็ คลึงแป้งนิดนึงนะคะ ไล่ลมนิดนึงนะคะ แล้วก็นำไส้กรอกนะคะ ก็คือไส้กรอกไม่ต้องหนังกรอบนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ค่ะ ธรรมดานี่แหละค่ะ วางบนขนมนะคะ ขนมแล้วก็ เอาไปวางไว้บนถาดรออบนะคะ พอเสร็จขั้นตอนนำไส้กรอกวางบนขนมปังนะคะ เราก็ไปพัก น้องขนมปังเราสัก 15 นาทีนะคะ ก่อนอบนะคะ พอเราพักแป้งน้องขนมปังเราไว้ 15 นาทีนะคะ เราก็จะนำมาแต่งหน้านะคะ ทาไข่ค่ะ ไข่นะคะ ทาลงไปนะคะทั้งขอบๆนะคะ อย่างเดียวนะคะ ขอบๆนะคะ ก่อนนำขนมปังไปอบนะคะ เราก็ต้องวอร์มตู้เตาอบไว้สัก 15 นาทีนะคะ วอร์มเอาไว้ 15 นาทีค่ะ แล้วก็ 200 นะคะ องศานะคะ แล้วค่อยพอเรานำไปอบแล้วก็ปรับลงมาเป็น 150 นะคะ คือจะราดมายองเนสนะคะ อันนี้ฝนใช้ถุงร้อนนะคะ ใส่ถุงร้อนแล้วก็บีบนะคะ บีบแล้วก็บีบลงไปนะคะ มือใหม่ แล้วก็ต่อไปก็คือซอสมะเขือเทศนะคะ พอได้เสร็จแล้วก็ใส่ออริกาโน่นะคะ เพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ โรยข้างหน้าเลย ไปนะคะ จะเข้าเตาอบแล้วนะคะ ก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ มาคอยดูกันนะคะว่าขนมปังที่ฝนทำน่ะ จะออกมาสวยหรือเปล่า เราดูนะคะ เสร็จแล้วจ้า ขนมหน้าไส้กรอกมายองเนสนะคะ ออกมาแล้ว อ๋อดูหน้าตาสวยนะคะ สวยออกมาดีเลยค่ะ ลูกใหญ่ไปนิดนึงนะคะ โอ้ยไม่อยากดูเลยค่ะว่านุ่มมากฟูนะคะ นุ่มมากนะคะฟู ฝากกดไลค์กดแชร์เพจทำอาหารง่ายๆบายคุณฝนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ